สวัสดีครับ วันนี้ เด็กชายชนะทัศน์หรือว่าทีมานะครับผม นี่ทรงผมใหม่ฮะ เท่ไหมตากล้องก็มีนะครับผมแบบนี้ ฝาแฝดครับ วันนี้อาจจะติดลิขสิทธิ์หน่อยนะครับผม แต่ ช่องเราไม่มีใครมาดูหรอกเนาะ พูดถึงช่องแล้ว อย่าลืมติดตามกันนะครับผม ตอนนี้แค่สี่สิบเอ็ดคนเอง คลิป ทำอาหารลงไปแล้วนะครับผม แต่คลิปปืนยังไม่ได้ลงไปเพราะว่าพี่ โมแต่ติดการแข่งโปรลีก <laughs> ตอนนี้แข่งผมออกมาข้างนอกครับ อ่ะวันนี้เราจะมาร้องเพลง สืบทอดเจตนา ครับผมแป๊บหนึ่ง ถ้ามีเสียงหมาเห่า อย่ามาว่านะครับผมเพราะว่าหมาที่บ้านมันเห่าอยู่แล้ว เอ๊ะเอ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe แชร์ด้วยนะ โหไม่มีใครแชร์เลย ไม่มีใครแชร์เลยนะ แชร์ยัง กดแล้วนะ กดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม นะ ผมจะร้องแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับพอดไปก่อนพอดไปก่อน เดี๋ยวผมไล่ คนที่ยืนมองอยู่นะครับผม โอเคขอ ขอหยุดไปนิดนึงหน่อยนะครับผม อ้าวเขาไปแล้ว มา ร้องกัน เลย เป็นคาราโอเกะด้านล่างผมจะปิดเสียงนะครับผม เพื่อไม่ให้ติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวผมมองเดี๋ยวว่าผมผมมองด้านล่างเพราะมาตั้งไว้อย่างนี้ไม่มีที่ตั้ง มา one two three go ดวงตาของเจ้าลุกโชนเสียงตะโกนของเจ้าก้องไป บัดนี้เจ้านอนทอดกายจากป่าไปโดยดวงใจกังวล วาจาของเจ้าจริงจัง มีพลังเหมือนดังมีมนต์ นักสู้ของประชาชนจะมีกี่คนทำได้ดังเจ้า สืบนาคาเสถียรเป็นบทเรียนของกรมป่าไม้ หัวหน้ารักษาพงไพรจังหวัดอุทัยณห้วยขาแข้ง ชะเออน้าห้วยขาแข้งนะผมสองมือเจ้าเคยฟันฝ่า อีกสองขาเจ้าย่ำย่ำไป ลัดเลาะสมภูมิไม้ตะเวนไปให้ความคุ้มครอง ดูแลสารทุกข์สารสัตว์ในป่ารุกชัด ลำห้วยลำคอ ขาแข้งเหมือนดังขาน่อง สองขาจายัง นำความร่มเย็น สืบนาคาเสถียรเป็นบทเรียนของข้าราชการไทย ถือประโยชน์ของชาติเป็นใหญ่ ถึงตัวจะตายไม่เสียดายชีวา ดนตรีนะครับผม กดไลค์แล้วนะครับผม แล้วพอไหมคอมเมนต์มาด้วยนะครับผม เอ๊ะ เอ๊ะ เดือนหน้า คิว แอนด์ เอ แต่ผมจะเปิดเทอมก่อน มาแล้วครับผม ยังยังไม่ร้อง รอจุดๆตรงนี้ก่อน สืบนาคาเสถียรเป็นบทเรียนของกรมป่าไม้ หัวหน้ารักษาพงไพร จังหวัดอุทัย ณห้วยขาแข้ง เช้าวันที่หนึ่งกันยา ในราวป่าเสียงปืนกึกก้อง ญาติมิตรต่างน้ำตานอง จากข่าวร้ายกลางป่าอุทัย วิญญาณเจ้าจงรับรู้ คนที่ยังอยู่ยังยืนหยัดต่อไป สืบเอ๋ยรับให้สบาย เจ้าจากโลกไปมิสูญเปล่า สืบเอ๋ยเจ้าจากไป ไม่สูญเปล่า สืบเอ๋ยเจ้าจากไป ไม่สูญเปล่า สืบเอ๋ยเจ้าจากไป ไม่สูญเปล่า ขอบคุณมากครับผม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ครั้งนี้เราไปก่อน สวัสดีครับ